ภาพล่าสุดของคุณอานัสถูกลดบทพระเอกเป็นแค่ตัวรองค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนคงจะรู้จักพระเอกคนนี้เนี่ยอยู่กับช่องเจ็ดมาหลายปีแล้วค่ะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปีก็ต้องบอกว่าเขายังมีผลงานการแสดงอีกมากมาย เวลาผ่านไปทำให้เขานั้นถูกลดบทบาทไปอยู่ในบทของตัวรองค่ะ บางก็ตัวพ่อ ล่าสุดนี้เปิดใจว่าช่วงที่หายไปนั้น เขาเองก็ไปทำธุรกิจควบคู่กับเล่นละคร ตอนนี้ถ่ายทำเรื่องเดียวคือทางช่องเจ็ด อายุมากแล้ว อยากทำอะไรที่มั่นคง เพราะไม่รู้จะอยู่ในวงการได้นานแค่ไหน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่อยู่ในวงการมามากถึง ยี่สิบ ปี ปัจจุบันเนี่ยก็เกือบจะก้าวเข้าสู่ในวัย สี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ ล่าสุดก็เปิดใจนะคะว่าช่วงที่หายไปนั้น เขาก็พยายามทำตัวเองให้มีความสุขนะ พยายามหาหลายๆอย่างมาเติมเต็มให้ชีวิตสมบูรณ์ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละค่ะ